สวัสดีครับ วันนี้ทองหิ้วทองห่อสวัสดีทองหิ้วสวัสดีทองทองห่อสวัสดีทองห่อ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้เป็นไง ตอนนี้รอบนี้อยู่เมืองอะไรนะ
อ่าดารัสครับผม
ดาราโอ้เสียงทำไมเป็นอย่างนี้วันนี้รู้สึกอ่า
อ่า
หมอกมันจะลงจัดหรือไง
ลิ้น ลิ้นพันเลย
อ่าเสียงเสียงห่อเสียงห่อครับ
หมอก
โอ
ผม
หมอกมันลงลิ้นเลย้พันกัน
หมอกมันลงเนาะ
หมอกลง
โอเคครับขณะนี้ท่าน
แล้วก็วันวันนี้เราอยู่บนเทือกเขาที่สูงกว่า
อ่า
ระดับน้ำทะเลหนึ่งหมื่นเอ้ย
ระดับน้ำทะเล
หนึ่งพันห้าร้อย
พันห้า
พันห้าร้อยนะ ตอนนี้นั่งกระเช้าอีกใช่ไหม
ครับ
นั่งกระเช้าข้ามเขาหนึ่งอีกลูกหนึ่งไปอีกลูกหนึ่ง เนาะวันนี้ทริปเราวันนี้บนกระเช้านี้มีรับเชิญมาผู้ใหญ่บ้านสองท่านด้วย
คือ ครับ
นะท่านแรกครับ ผู้ใหญ่สำเนาครับสวัสดีครับ
สวัสดี
คนหนุ่ม
อ่าสวัสดี
ครับ
หล่อครับรูปหล่อ
ครับอ่าผู้ใหญ่สำเนา มาเที่ยวทริปนี้เป็นไงมีความรู้สึกยังไง
โอ้ตื่นเต้นทุกขณะทั้งทั้งที่ขึ้นกระเช้าด้วย
ครับ
ขับนั่งรถก็ยังตื่นเต้นตลอด
โอ้โห
โอ้
สุดยอดเลยนะเราเราเราเที่ยวต่างแดนเนาะแต่เราก็เอาวัฒนธรรมของต่างแดนกลับไปปรับใช้บ้านเรา
สุดยอดเลย ครับ ครับ
เอาทองหอทักทายผู้ใหญ่อีกท่านครับนี่ท่านอ่ะ
อ๋อผู้ใหญ่อำนวยครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดี
อ่
สวัสดีครับผู้ใหญ่อำน
ครับ
าอ่า
วยครับ
สนุกตื่นเต้นครับ
อ่าอ่า
ตั้งแต่นั่งรถเลยนั่งรถบัส
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้อยู่บนกระเช้า
เป็น ครับอ่าทองห่อกำลังจะเก็บภาพนิ่ง
ครับ
ครับ
นะทองห่อมีอะไรจะสัมภาษณ์ผู้ใหญ่
อ่าท่านผู้ใหญ่ครับ
อ่า
ครับ
บนทิวทัศน์ระดับความสูงระดับเนี้ย ท่านผู้ใหญ่มองไปดูรอบครับเห็นไหมครับว่า
สวยมากครับ
สวยมากนะครับ
สวยมากครับ
ครับครับ
เป็นของเวียดนามเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดเลย
อ่าเวียดนามใต้ครับ
ครับ
อ่า
บรรยากาศก็ดี
เป็นไงครับผู้ใหญ่ครับ
แต่ตอน ตอนนี้รู้สึกขาสั่นๆ
อ๋อ
<laughs> มันสูง
อ๋อ ความสูงเนาะ
ครับ
โอเค ผู้ใหญ่สองท่านรับเชิญในวันนี้ทองหิ้วต้องห่อมาอ่ากลางทางแล้วตอนนี้นะครับจะให้จะให้ชมภาพวิวด้านล่าง แต่รู้สึกว่าจะมีเม็ดฝนนิดนึง ฝนไม่ได้ตกนะ แต่นี่หมอกกำลังลง สูงที่สุดนะ
มันเป็นธรรมชาติของดาลัดที่นี่ครับว่า
ครับผม
ความสูงระดับนี้ แถบภูมิภาคขนาดนี้
ครับ
ทำเล แล้วก็ภูมิภาคอากาศอย่างเงี้ย
ครับ ท่านทองหอบคิดว่าผมจะกล้าเอาเทปนี้ออกไหมครับ เพราะว่ารู้สึกท่านไม่ค่อยสบาย ถ้าออกไปนี่มันจะเป็นยังไงเนี่ยท่าน
ลิ้นลิ้นมันพันกัน
ผมผมไม่กล้าออกครับเพราะว่า เนี่ย ภูมิประเทศน่าตื่นเต้นมากครับกลัวกลัวครับ
ผมว่าท่านท่านไม่ค่อยสบายแล้วเนาะ
ครับผม
โอเคไม่เป็นไรเห็นใจเห็นใจเพราะอากาศอย่างเงี้ย นี่เขาคนไม่ค่อยสบายนะ ไม่ใช่มีอาการอื่นนะ
เออแล้วท่านจะกล้าผมบอกไปเนี่ย
โอเค วันนี้สนุกสุดยอดกันอยู่บนยอดเขาครับเดี๋ยว
อุ้ย
เทปต่อไปจะให้ชมต่ออีกนะครับเทปต่อไปนะเออดี
มองไปข้างล่างเสียวครับมองไปข้างล่างเสียว
อยู่บนยอดเขาเลย
อยู่บนอยู่บน
อ่
โอ้โ
กระเช้า
า บนกระเช้าเลยนะครับ
ห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ